วิทยากับชีวิต ชีวิตกับวิทยาศาสตร์ ตอนร่างกายของเรา นำเสนอเรื่องลิ้นกับการรับรส ลิ้นมีหน้าที่ให้เรารับรส รู้รสว่ากินอาหารรสชาติเป็นยังไง รสชาติอาหาร และมีฟันช่วยบดเคี้ยวอาหาร ยายต่อม ข้าวเกรียบรสชาติอิหยัง
บ่รู้
รสหวานได้ล่ะ ทฤษฎีนี่เริ่มสงสัยแล้ว เอ้า เขาบอกว่าฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร เจ้าเอาอิหยังสันกินข้าวเกรียบอ่ะ
เอาเหงือก
เอ้า
บ่มีฟันเนาะ
<laughs> สรุปแล้วทฤษฎีนี้ต้องทบทวนใหม่ เมนู ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า ใส่ไข่สองฟอง พิเศษเด้ เมนูพิเศษ ใส่ไข่สองฟอง มันแปลว่าไม่พิเศษ ถ้าไม่พิเศษเขาจะไม่ใส่ไข่นะ หมู่เจ้าเคยไปร้านอาหารตามสั่งบ่ ถ้าพิเศษเขาจะบอกพิเศษไหมคะ พิเศษเขาใส่ไข่ <laughs>
ทางบ้านเฮานั่นเขาเจ้าได้ลูกไผรวยเลยเลย
เอ้า โอ้ย ได้ลูกไผ่รวยก็ส่ำนั่นล่ะ จักหน่อยคนรวยเขาเจ้าก็ไปหาผู้ใหม่ เขาเจ้ามีเงิน เจ้าต้องไปหาเอาลูกสะใภ้ทุกข์ๆพู้น
ไม่ไปหาคนทุกข์จังได๋
เอาลูกสะใภ้ทุกข์ๆเขาเจ้าจั่งบ่มีเงินไปหาเอาผู้ใหม่ ก็มากัดก้อนเกลือกินไปนำกันนั่นตั่ว <laughs> ฝากไว้เด้อ ฝากไว้ให้คิด เพื่ออย่ากัดก้อนเกลือกิน
อย่าไว้ใจสอง
ยายต้อมเจ้าไปซื้ออิหยังมาเมื่อกี้
คือข้าวสารมา
ซื้อข้าวสารมาไว้ท่านึ่งกินบ่
สารมาไว้ใส่มือคือข้าวสารมาให้แกน้อย
ซื้อ โอ้ ซื้อหลายอย่างปานนั้นเพิ่นให้ส่วนลดบ่ล่ะ
เพิ่นก็ให้อยู่ส่วนลดก็ได้
ลด ได้ลดจักบาท ลดหลายอยู่บ่
ลดสามสิบบาท
ลดหลายอยู่ตั่วน่ะ โอ้ย เพิ่นคือลดให้หลายแท้วะ
เพิ่นเห็นเฮาสวยบ่ เพิ่นเห็นลดให้
ว่าเจ้าของงามว่าเถาะ <laughs> ป๊าดโธ่ คือมามั่นใจ มั่นใจว่าเจ้าของงามว่า โอ้ จั่งได้ส่วนลด ลดเพราะความสวย บ่แม่นดอก ข้อยว่าเจ้ายื่นบัตรผู้สูงอายุเขาก็เลยลดให้ <laughs>
มื้อนี้มีความสุขบ่คือเงียบ
มื้อนี้ก็ค้นพบความสุขอย่างหนึ่ง ก็คือข้อยบ่ได้ยินเจ้าจ่มให้ผัว ข้อยรู้สึกเงียบหูเงียบใจสบายหูสบายใจก็เลยมีความสุข
สิได้ยินจั่งใดมันไปนาแต่ดึกดึก
เอา
ก็บ่ได้ยินแล้วสิจ่มให้ไผล่ะมันไปนาแล้ว
<laughs> ไปนาแต่เช้าก็เลยบ่มีคนจ่มให้ สรุปว่าข้อยค้นพบความสุขจากการที่เจ้าบ่ได้จ่มให้ผัวก็คือจริงๆแล้วก็คือผัวไปนา
ผัวไปนาแต่เด็ก มื้ออื่นยังจ่มใหม่
<laughs> ยายต้อม ข้อยว่าเจ้าปะกันซะกับผัวเจ้าน่ะ ด่ากันซุมื้อ เถียงกันซุมื้อ จ่มให้กันซุมื้อ ปะกันซะมันจั่งบ่ต้องจ่มให้กัน จั่งบ่ต้องผิดกัน
โอ้ยสิปากันจั่งใดเนาะ
เอ้า เป็นหยังสิปะบ่ได้ จ่มให้กันซุมื้อปะโลด
ปาบ่ได้ดอก
<coughs> โอ๊ย
ปาเดี๋ยวอิหยังกิน
เอา แค่นี้ข้อยก็ว่าแม่นปะบ่ได้ญ้อนว่าเจ้ารักเขา
ก็บ่แม่นนั่นเนาะปาบ่ได้ก็ญ้อนเงินนำเขา
<laughs>
เขาบ่ให้เดี๋ยวยังซื้อกิน
ไม่ใช่รักเขานะ แต่ฉันขาดเธอไม่ได้ <laughs> อย่าหาว่ายายสอนนะ ยายต้อมเมื่อยบ่เฮ็ดคลิปนะ
เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่คือยังมาเฮ็ดซั้นน่ะเฒ่าแล้ว
กับเฮ็ดเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้เฒ่าหั้นล่ะ
นั่นล่ะพี่น้อง ยายต้อมเลาก็มาเฮ็ดตอนเฒ่านี่ล่ะ ก็อยากให้เป็นแรงบันดาลใจเด้อ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปบ่าวชานกับยายต้อมให้เบิ่งยายต้อมไว้เด้อ เป็นแรงบันดาลใจ ผู้เฒ่าให้พาเลาลุกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้อง อย่าให้เลาอยู่ซื่อซื่อเด้อ สิได้แข็งแรง เบิ่งยายต้อมเป็นแรงบันดาลใจ ให้กำลังใจทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
<laughs> ขอบคุณหลายๆนะจ้า <laughs> ยายต้อมไปซื้อข้าวเปียกมาจักบาทนะ
สามสิบบาท
เอ้า คือได้หลายแท้เต็มถ้วยพู้น สามสิบบาทได้ตั้งเต็มถ้วย
เขาจะพูดเขาก็อิ่มเนาะ
ผู้เฒ่าเห็นผู้เฒ่าไปซื้อก็เลยให้หลาย สามสิบบาท ทรงเพิ่นภูมิใจเนาะ ซื้อสามสิบบาทได้เต็มถ้วย โอ้ย แต่ว่าปกติเพิ่นขายซาวบาทเดะล่ะยาย ซาวบาท
เพื่อขายให้เด็กน้อยเนาะสาวบาท
โอ้ ขายให้ผู้เฒ่าก็เลยต้องขายสามสิบ
เขาย้ำผู้เฒ่าบ่อิ่ม
เจ้าถูกตั๋วล่ะยายซั้น <laughs> เอาไปคืนบ่ <laughs> ผู้ใดเห็นคลิปนี้หยุดเดี๋ยวนี้ แวะมาทักทายบ่าวชานกับยายต่อมแหน่ให้เป็นกำลังใจก่อน มาให้กำลังใจกันก่อน ส่งสติกเกอร์ก็ได้คันบ่อยากพิมพ์น่ะ อย่าลืมเด้อมีนามันก็หนาวแล้ว คนมันเหงาเนี่ยเนาะยายต่อมเนาะ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้บ่าวชานสิพามารีวิวพามาชมกับ สิ่งสิ่งที่บ่มีชีวิตที่อยู่มาโลกมาประมาณเกือบสองร้อยปี <laughs> นวัตกรรมใหม่พี่น้องเจ้าเคยเห็นบ่หมู่เจ้าเคยเห็นบ่เนี่ย รถรุ่นใหม่ เทสลาก็สู้บ่ได้เด้อนี่เด้อรุ่นนี้เด้อ รถรุ่นใหม่พี่น้อง สิ่งไม่มีชีวิตที่มีอายุประมาณเกือบสองร้อยปีแล้วบนโลกนี้พี่น้องอยู่มาโลกนี้ประมาณสองร้อยปีแล้วถึงขั้นต้องเปลี่ยน เปลี่ยนหัวใจ เปลี่ยนอะไหล่ พี่น้องเบิ่ง เครื่องรถไถ เครื่องรถไถเปลี่ยนแล้วเด้อ ในส่วนของประตูนั้นไม่ต้องพูดถึง <laughs> เปิดแฮงบ่ได้พี่น้องมันสิหลุดคามือ ส่วนข้างในเหลือเบาะเดียวเกียร์ก็เข้าบ่ได้เด้อ เกียร์เข้าไม่ได้แล้ว ต้องค่อยๆมันจะหลุดหลุดติดมือเคยแล้วรอบหนึ่งหลุดติดมือพี่น้อง เจ้าบ่เคยเห็นดอก รุ่นนี้ผลิตออกมาแค่คันเดียวในโลกพี่น้องรถรุ่นนี้ผลิตคันเดียวในโลก มาเบิ่งเอาโลดของแท้ ของขี่ได้อยู่เด้อถึงสิอายุสองร้อยปีก็ได้ <laughs> ไดน้ำน้ำก็จะใช้หลักการก็คือ ใช้หลักการตามวิทยาศาสตร์เลยเด้พี่น้องก็คือไดน้ำใช้แรงดันจากไดเนี่ยสวนทางแรงดึงดูดของโลกเนาะสวนทางดันน้ำขึ้นไปแต่ว่าพอไปเก็บอยู่ในแท็งแล้วน้ำในแท้งเวลาปล่อยลงมามันปล่อยจากที่สูงน้ำเป็นของของไหลของเหลวจะเคลื่อนที่จากที่สูงลงที่ต่ำเสมอเนาะคือน้ำตกจังซี่ก็บ่ไหลย้อนขึ้นเด้เคลื่อนที่จากที่สูงลงที่ต่ำแทกแท่งน้ำก็จะไหลลงมาพี่น้องไหลลงตามท่อที่ต่ำกว่าบ้านบ่าวชานอยู่ต่ำกว่าแท่งมันก็จะไหลลงมาความแรงก็จะน้อยเพราะว่าบ่ได้เติมบ่ได้เติม เอ่อ ปั๊มน้ำ ใช้แค่แรงดึงดูดของโลกตามแรงไหลความแรงตามแรงดึงดูดของโลกปกติเลยพี่น้อง แรงดึงดูดมีแรงลงเท่าใดมันก็ไหลได้ส่ำนั้น ความสูงได้ส่ำใดก็ได้ส่ำนั้น บ่ได้ใช้ปั๊ม ถ้าใช้ปั๊มมันก็จะไหลแรงกว่านี้ ก็ใช้ชีวิตแบบบ่ได้ อั่น เพิ่มเติมหลายน่ะพี่น้อง ใช้อยู่ประมาณนี้แหละ อืม ไผเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด้อ แวะให้กำลังใจแหน่ เมตตาแหน่ คอมเมนต์ก็ได้ ส่งสติ๊กเกอร์มาก็ได้ บ่ต้องลำบากขนาดนั้น แค่แวะทักทายกันก็เป็นกำลังใจให้กันได้แล้ว สมัยโบราณมักหลายกล้วยตีบมีประโยชน์เนาะยายต๋อมนะ
มีประโยชน์ป้อนเด็กน้อยเกิดมาอย่างนั้นจะยำกล้วยตีบให้กิน
ยำกล้วยตีบให้กิน
เด็กน้อยก็จะแข็งแรงบ่เป็นโรคเป็นภัยอิหยัง
เขาบอกว่ามันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากพี่น้อง ชื่อหนึ่งมันก็คือกล้วยการบูร เพราะว่ามัน มันมีความหอมๆเย็นๆแหมพี่น้อง
ที่ที่แยกกลางเขาก็เอามือแงกเอาไปนี่มันก็จะแตกออกมานี่ นี่ มันจะแตกออกมาเป็นสามร้อน
มันจะแยกออกเลยพี่น้อง
มือแงกเข้าไป
แยกออกมาแบบเออ
มือกัน แงกออกไป ก็จะแยกออกมาของมันเลยอ่ะ
ว่าเห็นปะ สวยปะ <laughs> คือดอกไม้เลยพี่น้อง
ก็ตีบตากแดดนี่เฮ็ดบ่ยากบ่ได้ใช้มีด
อืม
บ่ได้ต้องใช้มีดฝานเอามือแกะเอา
นั่นแหละพี่น้อง
มือแงกออกไปมันที่แตกออกมา
มันก็จะแยกออกจากกันไปเลย เราบ่ต้องใส่มีดใส่หยังเลยเห็นบ่ มันเป็นความมหัศจรรย์ของกล้วยตีบ แล้วเขาเจ้าก็จะไปตากแดดเนาะ
เอาไปตากแดดนะมันยังเก็บได้เป็นปี
ตากแดดแห้งแล้วมันก็จะเป็นจั่งซี้พี่น้อง
บ่มีขึ้นราบ่มีเป็นหยังกล้วยตีบ
นี่ จะเป็นจั่งซี้ เขาก็เก็บไว้กินเป็นการถนอมอาหาร ใช้ชีวิตให้มันเป็นธรรมชาติ อย่าฝืนตัวเอง ก็คือจั่งไปมักเขาไปรักเขา ถ้ามันฝืนธรรมชาติก็จะทุกข์เอง เขาบ่มีใจให้ก็ทุกข์ ฝืนธรรมชาติ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ เขาบ่มักหาผู้ใหม่ ชีวิตคือการเรียนรู้ ถ้าหยุดเรียนรู้ ชีวิตก็จะหยุด คือกัน เราเรียนรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อพัฒนาชีวิต ผู้ใดหยุดการเรียนรู้ ชีวิตก็จะบ่มีการพัฒนา ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เรียนรู้ตามธรรมชาติ ถ้าเราฝืนธรรมชาติ สุดท้ายแล้วมันจะย้อนกลับมาที่ตัวเรา คือจั่งคนเรา ถ้าเฮ็ดหยังที่ฝืนธรรมชาติ มันจะไปได้บ่โดน เราจะรู้สึกบ่สบาย บ่มีความสุข คือจั่งสิ่งที่มันเกิดขึ้น คนเราพยายามเอาชนะธรรมชาติ พยายามฝืนธรรมชาติ สุดท้ายแล้วธรรมชาติโต้ตอบกลับมา เฮ็ดให้เราใช้ชีวิตลำบาก อากาศเปลี่ยน ฤดูกาลเปลี่ยน สภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนไป ทุกอย่างกลับมาที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นเรียนรู้ธรรมชาติ ใช้ชีวิตให้มันเป็นธรรมชาติ อย่าฝืนตัวเอง